สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมากับมุมหน้าบ้านมุมเล็กๆที่เราพอจะมีต้นไม้ให้เห็นให้ชื่นใจบ้างค่ะ เปิดฉากมาด้วยทองมณีค่ะ ทองมณี นั่งเล่นเอกเขนกกันที่หน้าบ้านนะคะ ก็จะมีใครบ้าง มีทองมณี ทองทวี แล้วก็ทองพูนนะคะ สามพี่น้องของเขาค่ะ ที่เป็นอะไรที่มาชอบนั่งเล่นดูตรงนี้มากค่ะ แม่ก็เลยล้าง ไม่ใช่ล้างสิ แม่ก็เลยซักกระบะให้ แล้วก็ให้มานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ค่ะ นั่งดูรถวิ่งไปวิ่งมาค่ะ ดูรถวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็จอบเพื่อนจรค่ะ จอบเพื่อนจรว่าจะมีคนไหนผ่านมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันก็จะมีแมวจรเขาก็จะเดินไปเดินมา เพราะว่าแม่กิ่งก็จะเอาอาหารวางไว้ใต้ท้องรถเนาะ เอาอาหารวางไว้หน้าบ้านใต้ท้องรถก็จะแมวจรเขาจะเดินมากินเรื่อยค่ะ หรือไม่ก็บางทีเป็นแมวข้างบ้านด้วย เพราะว่าข้างบ้านเขาก็เลี้ยงระบบเปิดค่ะ เลี้ยงระบบเปิด แต่บางทีก็มีไปนั่งขู่เขานะคะ นั่งจอบเขาแล้วก็นั่งขู่เขา ตัวตึงของเราทองพูนค่ะ แล้วพอเข้ามาในบ้านก็เนี่ยค่ะ พอเข้ามาในบ้าน ก็จะเจอสาวสวยของเราสตูลค่ะ เจอสาวสวยของเราสตูล จะเห็นทองพูนใส่เสื้อสองลายนะคะ เพราะว่า ช่วงเวลาหนึ่งช่วงเช้าแม่กิ่งใส่เสื้อตัวหนึ่งให้ พอตกช่วงสายๆก็เปลี่ยนเสื้อให้ค่ะ เปลี่ยนเสื้อให้ อะคนสวย ลูกสาวนั่งตาโตเนี่ยค่ะ นกฮูกน้อยของเรา ถ้านั่งเอ็นดูนะคะ เวลานั่งทีไม่รู้ว่าขาอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะว่าขนปิดไปหมด นั่งคู่กับใครลูก สตูลนั่งคู่กับแม่ทองเพิ่ม นั่งคู่กับแม่ทองเพิ่มนะคะ มีความน่ารักน่าเอ็นดูตลอด อันนี้ใครแม่ทองมา อันนี้แม่ทองมานะคะ พ่อพ่อแม่แม่จำลูกแม่กิ่งได้บ้างหรือยังคะ ทองเพิ่มสวยไหมคะ เด็กไซต์งานก่อสร้างค่ะ อันนี้เป็นเด็กไซต์งานก่อสร้างที่พอเขา เลิกก่อสร้างเขาก็ไม่เอานางไปด้วยนะคะ เขาก็ทิ้งนางไว้ที่ไซต์งานก่อสร้างที่มันเป็นร้างนั่นแหละ แต่ละชีวิตนะคะ แต่ละชีวิตเนาะ อย่างแม่ทองมาเหมือนกัน ถ้าแม่ไม่เอามาก็ป่านนี้ก็พาลูกอยู่ที่ตรงแถวชุมชนใช่ไหมลูก ชุมชนสลัมหากิน หาจับหนูกินใช่ไหม เราอะ หาจับหนูเลี้ยงลูกใช่ไหม เนี่ยลูกสาวเขาค่ะ ทองจันทร์ นึกภาพไม่ออกเลยนะคะว่าถ้าไม่เอามาจะเป็นสภาพไหน ทั้งแม่ทั้งลูกเขา เมื่อกี้ทองจันทร์ อันนี้ทองมั่นนะคะ อันนี้ทองมั่นเป็นลูกของแม่ทองมาค่ะ คนนี้เขาจะเป็นแมวที่อ้อนแม่เขามากๆค่ะ คอยซุกอกแม่ จะเห็นประจำนะคะ แล้วก็พี่ทองก้อนของเราก็เหมือนกัน แม่ก็ตายตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ยังไม่ลืมตาเลยนะคะ พี่ทองก้อนทองหยิบทองหยอดยังไม่ลืมตา แม่ก็ไปหาอาหารมากินเพื่อจะได้มีน้ำนมเนาะ ก็โดนรถชนตายค่ะ ส่วนนำชัยน้องก็ เป็นแมวจรเหมือนกันนะคะ เป็นแมวจร แต่น้องก็ยังโชคดีตรงที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญให้อาหารกินอยู่เนาะ แล้วก็น้องก็เป็นโรคของน้องที่ว่าเป็นภูมิแพ้เป็นคันเนี่ยค่ะ เห่อไปทั้งตัวนะคะ รักษาแล้วก็ไม่หาย เพราะว่าน้องยังต้องเป็นแมวจรอยู่เนาะ แต่ตอนนี้นำชัยน้องพอได้รักษากับหมอคนใหม่ล่าสุดนี่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดีขึ้นเรื่อยๆ แทบจะหาย แทบจะเรียกว่าหายแล้วค่ะนำชัยตอนนี้ เป็นอะไรที่แม่กิ่งดีใจมากๆเลยค่ะ กลุ่มนี้ก็ตะมุตะมิเล่นกันแบบนี้ค่ะ เล่นกันแบบนี้ ปุยมุยปุยมุยกัน มีรักๆหยอกๆกันค่ะ เพราะว่าแมวเยอะเนาะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะไม่ทราบว่าบ้านเรามีแมวกี่ตัว บ้านเรามีแมวทั้งหมด 49 ตัวนะคะ ที่แม่กิ่งได้ให้โอกาสพวกเขา ได้มีบ้านอยู่ มีที่หลบแดดหลบฝน มีที่อยู่ที่กินนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านเนี่ยค่ะ เมตตาสนับสนุนอาหารมาให้พวกเขา ทั้งแม่นา แล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญอีกหลายๆท่านที่ได้เมตตาสนับสนุนมาค่ะ แม่กิ่งก็รวบรวมไปซื้ออาหารมาให้พวกเขากิน อาหารอย่างเดียวไม่พอสำหรับการเลี้ยงแมวระบบปิดนะคะ ก็ต้องมีทรายแมวด้วยเนาะ ทรายแมวก็เป็นอะไรที่เปลืองมากๆเลยนะคะ เปลืองมากๆเลย หล่อไหมครับ น้ำชัยหล่อไหมครับ เป็นหนุ่มที่ขี้อ้อนนะคะ แมวบ้านแม่กิ่งทุกตัวซะส่วนใหญ่อะจะเป็นแมวขี้อ้อนค่ะ จะเป็นแมวขี้อ้อน บุญช่วยครับ อันนี้ก็ถ้าไม่ช่วยมาก็คงจะตุยไปแล้วเหมือนกันนะคะ บุญช่วย เพราะว่าน้องโดนรถชนมาเนาะ น้องโดนรถปิกอัพชนค่ะ แล้วถ้าไม่มีคนเห็นเขาจะถอยมาเหยียบน้องด้วยนะคะ แต่โชคดีว่ามีคนร้องโวยวายขึ้นมาก่อน เขาก็เลยขับรถไปเลย ก็ช่วยรักษาน้องนะคะ ก็พ่อแม่อีกเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ช่วยกันสนับสนุนค่ารักษา บุญช่วยรักษาหมดเป็นแสนเลยนะคะ บุญช่วยอ่ะ เป็นอะไรที่หนักหนาเหมือนกันค่ะ ใช่ไหมคนสวย คนสวยเนี่ย เกือบไม่ได้เป็นลูกแม่กิ่งแล้ว บุญนำพานะคะ จากสาวสตูล สตูลของเราจากอยู่จังหวัดสตูลก็มาเป็นสาวกทมค่ะ แต่ละชีวิตแต่ละชีวิตก็มีความลำบากแตกต่างกันไปค่ะ แตกต่างกันไปเนาะ บางตัวก็อาจจะลำบากมากหน่อย บางตัวก็อาจจะ ยังไม่ได้ลำบาก อะไร เพราะว่าเป็นแมวเด็ก บ้านแม่กิ่งซะส่วนใหญ่จะเป็นแมวเด็กมาค่ะ จะเป็นแมวเด็กมาซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าหนึ่งละก็ประเภทที่โดนทิ้ง โดนคนเอามาทิ้งอะไรเงี้ย เขาอาจจะเอาแต่แม่ไว้แล้วก็ไม่เอาลูกอะไรเงี้ย อย่างทองพูน ทองทวี ทองมณี ที่แม่กิ่งไปรับมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ หนุ่มน้อยที่ใส่เสื้อนี่แหละ สองพี่น้องเขา ไปรับมาจากจังหวัดนครสวรรค์ตั้งแต่เด็กนะคะ เพราะว่าเขาเอามาทิ้ง แต่เขาไม่มีแม่มา ก็เลยรับมาแต่แมวน้อย3ตัว 3พี่น้องเขานะคะ ทองพูน ทองทวี ทองมณี อย่างของแม่ทองมาก็มากับลูกตั้งแต่เด็กเหมือนกัน ก็เลยลูกก็เลยไม่ค่อยรู้จักความลำบากเท่าไหร่ค่ะ อย่างทองพูนก็ไม่รู้จักความลำบากเท่าไหร่ ก็เลยเป็นตัวตึงของบ้านเนี่ยค่ะ เป็นตัวตึงของบ้าน ใส่เสื้อเอวลอยให้นะคะ <laughs> เอ็นดูเขาใส่เสื้อเอวลอยให้ บุญช่วยก็จะอยู่ในบ้านบ้างเป็นครั้งคราวนะคะ เพราะว่าเขาจะมีคู่ปรับอยู่เหมือนกัน แม่กิ่งก็ไม่กล้าปล่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเด็กหลังบ้านต่อค่ะ นี่คนนี้เคนตะ เคนตะนี่ก็ ลำบากมาเยอะนะคะ แล้วก็ เจออะไรเยอะทำให้น้องหวาดกลัวนะคะ เคนตะหวาดกลัวมาก ทุกวันนี้เคนตะมาอยู่กับแม่กิ่งก็หลายปีแล้วก็ยังไม่ได้ให้แม่กิ่งจับเลยนะคะ อันนี้หลุยค่ะ หลุย ยังไม่ได้ให้แม่กิ่งจับเลยเคนตะ เพราะว่าเขาจะเป็นแมวขี้กลัว เพราะกว่าจะได้เขามาเนี่ย เขาต้อง กว่าจะจับเขาได้ก็ไม่ใช่ง่ายๆ ทำให้เขาหวาดกลัวเลยนะคะ และทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะ เคนตะ เราก็ยังไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ แต่โชคดีที่ว่าน้องแข็งแรงค่ะ อย่างชองนี่ก็อีกคนหนึ่งชองก็โชคดีนะคะ เมื่อก่อนน้องเป็นโรคไตเนาะ และอาจจะเป็นตอนนั้นน้องยังเป็นแมวเด็กอยู่ทำให้น้องหายได้นะคะ หายได้ ตอนนี้น้องก็ไม่ได้มีอาการเป็นโรคไตแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากๆ ทองสุกน้อยของเราก็ตามอ้อนแม่ตลอดค่ะ ทำตามอ้อนแม่ตลอด สำหรับทองสุก กลุ่ม5พี่น้องเขารุ่นแรกๆของแม่กิ่งค่ะ เป็นลูกของรุ่นแรกๆ กลุ่มนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากมายค่ะ น่ารักมากมาย รักแม่มากเช่นกันค่ะ เลี้ยงแล้วก็รักทุกตัวค่ะ เลี้ยงก็แล้วก็รักทุกตัว อันนี้ทองสร้อย อันนี้สาวชอบความสูงค่ะ สาวชอบความสูง ทองสร้อยของเรา บางทีวันนี้แม่กิ่งพาน้องแมวของแม่เกียงไปฉีดยาเนาะที่โรงพยาบาล ก็ไปเจอคนที่เขาเลี้ยงแมวนะคะ แมวพันธุ์ ก็เขาก็เลี้ยงมาหลายปีนะคะ แต่แม่กิ่งก็ไม่เข้าใจ พอดีเห็นเขาคุยกัน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเลี้ยง ทำไมเขาต้องแบบเอาน้องไปขายเนาะ คือพ่อพันธุ์นะคะ เป็นลักษณะพ่อพันธุ์ เขาก็ออกลูกมาเยอะแล้ว พอลูกเขา แต่ว่าอย่างว่าแหละ บางทีเมื่อกี้แม่กิ่งก็อยากจะถามเขาเหมือนกันนะว่าไม่รู้สึก รักเขาผูกพันเขาเลยเหรอ เลี้ยงเขามาตั้งนานนะ แต่เราก็ไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องของเขานะคะ สำหรับกลุ่มคนที่เขาเลี้ยงแมวพันธุ์ขายเนาะ เลี้ยงแมวพันธุ์ขาย คือลักษณะซื้อมา แล้วก็เลี้ยงให้ก็ออกลูกออกหลานไปก็ขายลูกหลานไป และสุดท้ายก็ต้องไปขายพ่อพันธุ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เห็นแล้วก็สงสาร แม่กิ่งก็จะปากพล่อยถามอยู่แล้ว แต่ว่ายั้งใจไว้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ แล้วมันก็ไม่ดีด้วย ที่เราไปก้าวก่ายเขา แม่กำไรทองนะคะ แม่กำไรทอง กลุ่มนี้ก็นอนเอกเขนกอาบแดดกัน สบายๆนะคะ มีใครมีลาเต้ แม่ลูเซีย ลิซ่า ลักกี้ แล้วก็นำโชคนะคะ กลุ่มนี้เขาจะอยู่ด้วยกันได้ค่ะ เขาจะอยู่ด้วยกันได้ กลุ่มของครอบครัวแม่ลูเซียเนี่ยค่ะ แล้วก็ นำโชคด้วย เขาจะอยู่ด้วยกันได้ ก็เลยทำให้แม่ไม่ค่อยปวดหัวค่ะ กลุ่มนี้เขาก็จะมีกระโดดโลดเต้นบ้างเป็นบางครั้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้คึกคักคึกคักเหมือนเด็กในบ้าน แต่ลาเต้เนี่ยเขาชอบเป็นแมวที่ชอบร้องโวยวายนะคะ ชอบร้องโวยวาย ลักกี้ก็ยังเป็นแมวที่หวาดกลัวขี้กลัวอยู่นะคะ เป็นแมวที่เปลี่ยวแล้วก็ไม่ค่อยให้แม่จับด้วย ลักกี้กับลิซ่าค่ะ แต่ลาเต้กับหลุยมีอ้อน มีอ้อน มีเข้าหาแม่ นำโชคก็ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยค่ะ ปุ้ยมุ้ย ตุตะตุตะเจ้าตัวดี แม่กิ่งชอบเรียกเขาว่าเต้เต้อะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีก็เรียก เขาชอบร้องโวยวายไง เขาชอบร้องโวยวาย เหมือนประมาณแมวขี้บ่น <laughs> เหมือนประมาณแมวขี้บ่นขี้โวยวายประมาณนั้นนะคะ หลังบ้านเขาจะดูแบบว่ามี ไม่ได้แบบว่าคึกคักคึกคักก็จริง แต่ว่าเขามีความสุขนะคะ โซนที่อยู่หลังบ้านเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาได้นั่งรับลม นั่งรับลม นั่งอาบแดด แล้วก็นั่งส่องนกค่ะ สบายสบาย แต่เด็กในบ้านเขาจะส่องนกทีหรืออาบแดดทีเขาก็ต้องขึ้นไปอยู่ที่ชั้น2นะคะ ขึ้นไปอยู่ที่ชั้น2กันเนาะ แต่กลุ่มนี้เขาก็จะมานั่งส่องได้ตรงชั้นบน และถ้าแดดร้อนก็ลงไปนอนที่ชั้นที่2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ลงที่ชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตัวดีอีกคนหนึ่งทองเอกนะคะ จอมป่วน จอมป่วน ทองเอกนี่คือจอมป่วนของบ้านนะคะ ทองเอกที่เขาจะมีแกล้งก็คือมีใครมีแกล้งเคนตะ จริงๆเคนตะเป็นน้องเขานะคะ แต่คนละพ่อ คนละข้อกัน แต่แม่เดียวกันค่ะ แม่เดียวกัน แต่ว่าชอบแกล้ง แม่กิ่งปีนบันไดขึ้นถ่ายนะคะ ปีนเหยียบบันไดขึ้นถ่ายก็เลยแบบเป็นภาพที่แบบว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะ อ่ะคนสวย ดูคนสวยตาโตทองสุกนะคะ นี่ตามแม่มา พอแม่มาโซนข้างหลังก็นางก็ตามแม่มาค่ะ แม่ไปไหนก็ตามตลอดลูกสาวคนนี้ เดี๋ยววันนี้จะมียายโชคกับ B2 ให้ดูหน่อยนึงนะคะ ช่วงท้ายคลิปค่ะ ช่วงท้ายคลิปจะมี ได้ถ่ายยายโชคกับ B2 มาให้ดูนิดนึง ช่วงนี้แม่กิ่งจะได้ไปบ้าน ลูกของแม่เกียงบ่อยค่ะ เพราะว่าต้องพาน้องแมวไปฉีดยาทุกวันเนาะ ต้องไปรับพาน้องแมวไปฉีดยาทุกวันค่ะ เดี๋ยวดู B2 กันต่อเลยนะคะ B2 ลูก
B2 เขาก็จะเป็นแมวที่ชอบอยู่เงียบๆค่ะชอบอยู่เงียบๆบางทีก็จะเห็นนางไปนั่งที่โซฟาแล้วก็มุมนี้ค่ะมุมที่ลับเล็บตรงนี้เนาะแล้วก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนบนห้องค่ะ ไปอยู่ข้างบนบนห้องกับพี่ครีมเขา
มา B2 ลงมาลูกมา
นางจะไม่ค่อยยุ่งกับอีก 3ตัวนะคะนางจะเป็นแมวชอบสันโดษเนาะ
ลงมาหาแม่มา ไม่ลงไม่ลง
เป็นแมวชอบสันโดษอยู่ข้องนางแบบนี้ค่ะสำหรับ B2 ส่วนยายโชค
อุ ยบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจ
เขาก็จะเป็นหมาที่แบบว่าตุ๊ตะตุ๊ตะแบบนี้ค่ะ กินแล้วก็นอนไม่มีใครสบายเกินเขาค่ะสำหรับยายโชค
ยายโชค ยายโชคนอนสบายจังเลยนะเราเนี่ย ฮะ แหมเมื่อวานนี้ พาคุณหมอมาฉีดวัคซีนให้ วันนี้เดินดึงดังดึงดังเลยนะ เมื่อวานพาคุณหมอมาฉีดวัคซีนให้เด็กๆบ้านนี้นะคะ มียายโชค B2 แล้วก็อีกน้องแมวอีก3ตัวนะคะแมว4หมา1เนาะ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว วันนี้เลยเดินเก่งเลยนะคะเดินเก่งแข็งแรง ใช่ไหมดูเขาสิเนี่ย นอนดูทีวีนะคะนอนฟังทีวี
งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ